คราวนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามการเมืองในสหรัฐอเมริกากันบ้างนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลสืบเนื่องจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเรารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบว่าทางโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีการเรียกร้องขอให้นับคะแนนใหม่ที่รัฐวิสคอนซินนะคะ แล้วปรากฏว่าการขอให้นับคะแนนใหม่เขาจำเป็นที่จะต้องเสียเงินด้วยตอนนี้ผลของการนับคะแนนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพบว่าโดนัลด์ทรัมป์เสียเงินฟรีค่ะคุณผู้ชมคะและไม่ใช่เสียเงินฟรีอย่างเดียวนะเจ็บใจอีกต่างหากเพราะผลที่ออกมาพบว่าโจไบเดนมีคะแนนนำเหนือกว่าโดนัลด์ทรัมป์จริงๆแล้วการนับคะแนนใหม่คะแนนที่ได้ โจไบเดนนำโดนัลด์ทรัมป์มากกว่าคะแนนเดิมอีกต่างหากอะค่ะคุณผู้ชมคะลองไปดูในรายละเอียดการสำหรับการนับคะแนนใหม่ที่วิสคอนซินนะคะผลการเลือกตั้งในครั้งนี้ถ้าเกิดไปดูการนับคะแนนในเขตมิลวอกกี้เคาน์ตี้ซึ่งเป็นเขตที่ใหญ่ที่สุดของวิสคอนซินหลังการนับคะแนนเสร็จสิ้นลงเมื่อวันศุกร์ปรากฏว่าว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดนยังคงเป็นฝ่ายชนะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ด้วยคะแนนที่มากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะไบเดนได้คะแนนเพิ่มขึ้น257 คะแนนชนะทรัมป์ไป 132 คะแนนโดยทรัมป์ได้ไปเพียงแค่ 125 คะแนนจากคะแนนเลือกตั้งที่นับใหม่ทั้งหมดเกือบ 460,000 คะแนนโดยฝ่ายประธานาธิบดีทรัมป์เป็นฝ่ายที่ขอให้นับคะแนนใหม่ใน 2 เขตที่มีประชากรมากที่สุดของวิสคอนซินนะคะ 1 คือเขตมิลวอกกี้แล้วก็อีกเขตหนึ่งคือเดน เนื่องจากเขาข้องใจที่ไบเดนชนะทรัมป์ไปเพียงแค่ 20,000 กว่าคะแนนเท่านั้น ทรัมป์ต้องควักกระเป๋าจ่ายค่านับคะแนนทั้ง2เขตดังกล่าวตามกฎหมายของวิสคอนซินที่กำหนดไว้เป็นเงิน 3 ล้านดอลลาร์สหรัฐคูณออกมาเป็นเงินไทยคุณผู้ชมคะเกือบ 100 ล้านบาทนะคะแต่ก็ยังถือว่าโชคดีที่ฝ่ายทรัมป์ขอให้นับคะแนนใหม่เพียง2เขตเท่านั้นนะเพราะถ้าเกิดว่านับคะแนนใหม่หมดทั้งรัฐวิสคอนซินทรัมป์ก็ต้องควักกระเป๋าอีกมากกว่าเท่าตัวถึงเกือบ 7 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือ เกือบจะ 200 กว่าล้านบาทนะคะคุณผู้ชมคะแต่ยังไงก็ตามเชื่อไหมคะทีมกฎหมายของทรัมป์ยังไม่ลดละความพยายามที่จะดำเนินการทางกฎหมายต่ออีกเพื่อที่จะคัดค้านผลการเลือกตั้งของรัฐวิสคอนซินให้ได้เพียงแต่เวลาไม่คอยท่าแล้วค่ะเพราะว่าเส้นตายในการรับรองผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีของรัฐวิสคอนซินเนี่ยกำหนดเส้นตายไว้ในวันอังคารที่จะถึงนี้ซึ่งก่อนหน้านี้สำนักข่าวต่างประเทศมีการรายงานจากเมืองเกตตีสเบิร์กค่ะที่เมืองนี้อยู่ที่รัฐเพนซิลเวเนียประเทศสหรัฐอเมริกาว่าศาลอุทธรณ์เขต 3 ของรัฐบาลกลางสหรัฐซึ่งมีขอบเขตอำนาจครอบคลุมรัฐเพนซิลเวเนียมีคำพิพากษายกคำร้องที่ยื่นโดยทีมงานหาเสียงและฝ่ายกฎหมายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งประสงค์ให้ศาลอุทธรณ์กลาง พลิกคำตัดสินของศาลชั้นต้น ในการรับรองชัยชนะการเลือกตั้งผู้นำสหรัฐที่รัฐเพนซิลเวเนียให้กับโจไบเดน ตัวแทนของพรรคเดโมแครต โดยศาลให้ความเห็นนะคะว่าข้อกล่าวหาว่าการเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมเป็นเรื่องที่ร้ายแรงอย่างมาก แต่การกล่าวหาอย่างเลื่อนลอยว่าการเลือกตั้งไม่มีความยุติธรรมนั้นไม่สมเหตุสมผล และระบุได้ว่ามันเป็นการเปล่าประโยชน์ถ้าเกิดทีมงานของผู้นำสหรัฐจะเดินหน้าต่อถึงชั้นศาลฎีกาในกรุงวอชิงตัน ซึ่งทางด้านของทอมวูฟผู้ว่าการรัฐเพนซิลเวเนีย และสำนักทะเบียนแห่งรัฐเพนซิลเวเนีย รับรองผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาว่าไบเดนได้รับคะแนนคณะผู้เลือกตั้ง 20 เสียง หลังชนะทรัมป์ด้วยคะแนน 3,459,923 ต่อ 3,378,263 คะแนน ห่างกัน 81,660 คะแนน และคิดเป็นร้อยละ 49.97 ต่อร้อยละ 48.79 หรือเพียงแค่ร้อยละ 1.18 เท่านั้นค่ะ